คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกมยอดฮิตเกมกระแสนะเ
怎么办？我的荷花都谢了。
好歹让我吃一个嘛。
ป็นเกมที่ใครๆก็ต้องรู้จักนะเกมนี้เกม Mahjong Ways 2หรือเส้นทาง Mahjong Way 2ของค่าย PG วันนี้ไก่โอ๊กพกทุนมา200 บาทเดี๋ยวจะมาปั่น Mahjong Way 2ให้ดูทุน200นี้จะปั้วหรือจะปังหรือจะพังนะเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไก่โอ๊กจะเริ่มต้นที่ bet 10เลยละกันนะมา เดี๋ยวไปดูกันสิว่าทุน200กับ bet 10นี้เกโอ๊กจะรอดหรือเปล่า
东园一点红，
อุ้ย
二条，
เอาแล้วไง เฮ้ย
红，
โอ้โหกดทีเดียวนะเพื่อนๆ ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเงินรางวัล super mega 1,397 บาทกับอีก50 สตางค์กดทีเดียวได้เงินรางวัล super mega นะบวกมาพันกว่าอุ้ยเอาเรื่องจัดเด้อ mahjong way นะ อุ้ยวายคู่มาอย่างนี้มาอีกแล้ว แล้วก็ไหลต่อเอายังไง
五条，
เรียบร้อย ได้มีอีก212 บาทเงินรางวัลก้อนโตจ้าอุ้ยจากทุนเติมแรกมา200ตัวนี้บวกมาจะ 2,000 แล้วเด้อกดมาแป๊บเดียวนะ
五条，二条，
เฮ้ย
八万。
โอ้บทจะจ่ายนะ ได้มีอีก233 บาทกับอีก50 สตางค์โอ้ตอนนี้บวกมา 2,000 แล้วนะเพื่อนๆกดมาแป๊บเดียวบวกมา 2,000 นะจากทุนเติมแรก200มาเดี๋ยวขยับ bet เพิ่มเลยละกัน ไหลดีนะไปที่ bet ยี่ก่อน
么事啊？快来打噻！
เดี๋ยวไปเช็คดูก่อน bet ยี่ไหลดีหรือเปล่านั่นตีล่ะ ขยับ bet เพิ่มปุ๊บโอ้ยไม่ค่อยเลยสู้ bet 10ไม่ได้ ไปที่ bet 50เลยละกันจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ
东园一点红，
รู้สึกว่าอีกไม่นานเหมือนมันจะเข้า free game เอา แล้วก็มาจริงจ้า free game แรกของเราหู ถือว่าเลือกได้ถูกนะเลือกที่จะขยับ bet ได้ถูกเวลาถูกจังหวะนะ มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน
三筒，
แตกหรือเปล่าก่อนนะเข้า free game เร็วๆอย่างนี้เอ้าวายคู่มาอย่างนี้
二条，
สุดแถวเขาให้ยังไงไหลต่อหรือเปล่าได้อยู่ โอเค เงินรางวัลก้อนโต 1,100 กับอีก10 บาทจ้า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะ
2倍。
โอ้โห โอ้โห ไหลทิ้งไหลขว้างยังไงวะเนี่ย นี่ bet 50นะเพื่อน จบ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้เงินรางวัลรวมมา 1,300 กับอีก60 บาท โอ้ถือว่ายัง แตกไม่หนักนะเพื่อนๆ จ่ายมานิดเดียว ปั่นเข้าฟรี bet 50จ่ายมา1,000 กว่านะ ไม่เอาเรื่องเลย อ่ะเป็น50ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่รอด เอ้า เฮ้ยเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เอาช็อตแก้ตัวนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเก๋จะได้ปิดคลิปด้วยฟรีเกมนี้เลยหรือเปล่า เฮ้ย
5条。
ขอแบบคูณ10ล้างกระดานช็อตเดียวเท่านั้นแหละ รู้เรื่องนะ เออ
前
อุ้ย ยังไง
5条。
ได้อยู่ โห เสียดาย โอ้โห ไอที่ล้างกระดานเมื่อกี้ได้แค่คูณ4นะ ได้มา 1,450 บาท รางวัลก้อนโต แล้วอยู่5หมุนนะเพื่อนๆตอนนี้
东园一点红，
อุ้ย วายมาอีกคูณ10เขาไอ้ อุ้ย สวยงาม โอเค โอเค very good ได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ เงินรางวัลเมกา 2,100 กับอีก90 บาท ไม่ขาดไม่เกินนะ
东园一点红，5条。
3หมุนสุดท้าย จะบวกไปอีกเท่าไหร่
2条。
โอเค สุดท้ายจ้า โอ้สุดท้ายและท้ายสุดนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆได้มา 4,200 กับอีก40 บาทอะ ถือว่าอยู่ในเส้นทางนะพอไปวัดไปวายังไงดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ มาขออนุญาตปัดเศษทิ้งอีกสัก300แล้วกันนะไปที่เบ็ดร้อยเลย
这把马达莫斯来子。
อุ้ย อุ้ย
东园一点红，2条。
ยังไง ยังไงอุ้ย อุ้ยฟรีเกมเบ็ดร้อยเอาแล้วไง เอ้ยแตกหรือเปล่าก่อนนะเข้าต่อกันอย่างนี้มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน
东园一点红。
ได้เท่าไหร่ก็เอานะถือว่าแถมให้ไก่โอ๊กนะ โอ้วันนี้ Mahjong Way 2เอาเรื่องเด้อสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้ายังเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะวันนี้ไก่โอ๊กแนะนำเลยเกม Mahjong Way 2หรือเส้นทาง Mahjong Way 2ของค่าย PG นะรีบๆไปตามกันได้นะก่อนที่เกมจะไม่แจกเด้อ
五条
โอเค
全
อุ้ย
五条，二条，
เอาแล้วไง และยังไหลต่อเอาต่อหรือเปล่า
五条，
ได้อยู่ อุ้ยเสียดายไอ้ขีดขีดแถวแรกมันไม่มีนะ ถ้ามีบอกเลยนะเต็มคาราเบลอีกได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ โอ้ยเงินรางวัล super mega 8,100 กับอีก20 บาทเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมาแค่200นะตอนนี้บวกมาหมื่นกว่าแล้วนะ
东园一点红。
โอ้โห เอาเรื่องจัดนะเล่นแบบวัดๆแล้วเล่นไล่เบ็ดไปเลยนะ
二条，
โอเค
东园一点红。
very good โอ้โห free game นี้บวกมาเป็นหมื่นแล้วนะเหลืออยู่3หมุนไปดูว่าจะแถมอีกเท่าไหร่ สุดท้าย โอ้สุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะได้เงินรางวัลรวมมา 9,500 กับอีก80 บาทปั่นเข้า free game bet ร้อยนะดวงดีนะ เข้า free game ต่อกันรัวๆเลยขยับ bet เพิ่มปุ๊บเข้า free game ปั๊บนะโอเคพอดีกว่านะเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมา200ตอนนี้ได้มาอยู่ที่
等我諗下先。
17,300 กับอีก78 บาทถือว่าบวกมาเยอะมากๆเลยนะสำหรับเกม Mahjong Ways 2 ของเราในวันนี้นะคะ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะเกลปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
做乜鬼嘢啊？搬走晒我啲靚牌，揀到我腳後喺度，問你驚未？